เจ้าหน้าที่สถานีตำรวจภูธรท่ายางได้เข้ารวบจับคดียาเสพติดสองราย รายแรกคือพ่อค้าขายแตงโมส่วนรายที่สองคือผู้ต้องหาก่อคดีกระทำชำเราค่ะ
เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจตรีธีรวัฒน์แป้นทอง สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง พร้อมด้วยร้อยตำรวจตรีชโรธรชูอรุณ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่ายาง และเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง รวบตัวนายมานพภูลสวัสดิ์อายุ ห้าสิบสี่ ปีชาวท่ายาง พร้อมด้วยของกลางยาบ้า สิบ เม็ดที่ซุกซ่อนอยู่ในกระเป๋ากางเกงขณะนั่งอยู่ที่โต๊ะขายแตงโมในตลาดกลางเกษตรหนองบวย อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ก่อนจับกุมตัวนายมานพ เจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายางสืบทราบว่า นายมานพซึ่งเป็นพ่อค้าขายแตงโมอยู่ในตลาดการเกษตรบ้านหนองบวย มีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดมาเป็นระยะเวลาหลายเดือน มีทั้งลักลอบค้ายาให้กับผู้เสพทั่วไปและเป็นผู้เสพ เจ้าหน้าที่จึงแกะรอยจึงทราบว่านายมานพพกยาบ้าติดตัวเพื่อนำไปขายให้กับลูกค้าที่โทรศัพท์สั่งซื้อ จึงติดตามไปรวบตัวได้ ขณะที่นั่งเล่นพนันออนไลน์อยู่ในแผงขายแตงโม พร้อมยาบ้าจำนวน สิบ เม็ด นายมานพสารภาพว่าซื้อยาเสพติดมาจากเพื่อนรายหนึ่งในหมู่บ้านท่าคอย แล้วนำมาแบ่งขายและไว้เสพมานานหลายเดือน เบื้องต้นถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษโดยผิดกฎหมาย นอกจากนั้นยังโดนข้อหาเล่นการพนันแบบออนไลน์โดยผิดกฎหมาย เมื่อเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พันตำรวจเอกโชคชัยเนียวเซน ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรท่ายาง และพันตำรวจโทประทีปแสงทองอาราม รองผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง มอบหมายให้พันตำรวจตรีธีรวัฒน์แป้นทอง สารวัตรสืบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง ร้อยตำรวจโทชโรธรชูอรุณ รองสารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรท่ายาง ร่วมกับร้อยตำรวจเอกสมประสงค์เพนเทศ รองสารวัตรสืบสวนกองกำกับการหนึ่งกองบังคับการท่องเที่ยวสาม พร้อมชุดจับกลุ่มหลายนาย นำหมายจับจากศาลจังหวัดเพชรบุรีที่ สี่สิบแปดทับสองพันห้าร้อยสิบห้า เข้าจับกลุ่มตัวนายสมเจตแสนกล้า อายุ สามสิบเจ็ด ปี ได้ที่บ้านเลขที่ สิบเจ็ด หมู่ หก บ้านท่าซิก อำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรี ขณะกำลังนั่งอยู่กับมารดาหน้าบ้านเลขที่ดังกล่าว สำหรับนายสมเจตถูกร้อยตำรวจเอกเดชาพลบุญเติมนิติกุล รองสารวัตรเวรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรท่ายาง ขออนุญาตศาลจังหวัดเพชรบุรี เพื่อออกหมายจับข้อหากระทำความผิดฐานข่มขืนและกระทำชำเราเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี ภายหลังผู้ปกครองของเด็กหญิงรายหนึ่งในพื้นที่อำเภอท่ายางเข้าแจ้งความ และเข้าสู่กระบวนการสืบพยานวัตถุและทางวิทยาศาสตร์ จนนำไปสู่การออกหมายจับกุมตัวผู้ต้องหา โดยขณะที่เจ้าหน้าที่เดินทางเข้าไปจับกุมนายสมเจตยังมีท่าทางท่าทีพิรุธ เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นภายในกระเป๋าสะพาย ซึ่งวางอยู่ใกล้กับที่ผู้ต้องหานั่งอยู่กับมารดาก่อนหน้านั้น กระทั่งพบของกลางยาบ้าซุกซ่อนอยู่จำนวนสี่เม็ดเบื้องต้นนายสมเจตยอมรับว่าในหมายจับเป็นชื่อของตนจริง แต่ตนไม่ได้มีพฤติกรรมก่อเหตุกระทำชำเราเด็ก ตามที่ผู้ปกครองของเด็ก ซึ่งอดีตเคยเป็นนายจ้างตนแจ้งความ ตนขอยืนยันว่าตนแค่มีความสนิทสนมและมีความเอ็นดูต่อเด็กเท่านั้น ส่วนยาบ้าที่พบนั้นเป็นของตนจริง โดยซื้อมาจากผู้ค้ารายหนึ่งในราคา สี่สิบ บาท เพื่อนำมาเสพเท่านั้นจึงถูกแจ้งข้อหามียาเสพติดประเภทที่หนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมาย และเสพยาเสพติดให้โทษโดยฝ่าฝืนกฎหมาย เพิ่มอีกสองคดี แล้วนำตัวดำเนินคดีต่อไป